แม่รู้แล้วว่าใครทะเลาะกันเสียงใครกัดกัน เสียงโชกุนไล่กัดน้ำตาล น้ำตาลวิ่งมาบ้านไม่ได้จับใส่กรงเลยนี่แม่ให้อยู่นี่เลยนะลูกนะอยู่นี่ดีกว่าเนาะ นี่แม่เอาที่นอนมาให้นอนนะลูกนะ นะที่นอนให้นอนนะนอนซะลูกนอนซะ นอนอยู่นี่นะกินข้าวแล้วนะลูกนะอยู่บ้านเราจะให้ดูว่าคนที่ไล่คือใครใครกัด นี่คนนี้กัด คนนี้ไล่กัดเขาได้นั่งเฝ้าเขา นี่นั่งเฝ้าน้ำตาลนี่นั่งอยู่บนรถพี่เขาพี่เขารถมาฝากไว้ นี่นั่งอยู่บนรถพี่เขานี่ นี่แล้วก็นั่งจ้องนี่มองน้ำตาลอยู่นี่ นี่ครับนี่ดูเขาดูร้ายมากโชกุนร้ายมาก นี่ นี่มานั่งรถพี่เขาเนี่ยพี่เอารถมาฝากไว้เนี่ย นี่ เนี่ยน้ำตาลอยู่นั่น อยู่บ้านเราอย่าลูกอยู่บ้านเราลูกอยู่บ้านเรานะอยู่บ้านเราลูกนะแม่ปูที่นอนให้ดีๆลูกแม่ปูที่นอนให้ใหม่ดีๆนะแม่ขังหนูไว้นี่แหละดีกว่านะ แม่ปูที่นอนให้ดีๆนะลูกนะเดี๋ยวก็ชินนะลูกนะถ้าอยู่ในกรงใหญ่เขาไม่ได้ก็อยู่ตรงนี้นะ แต่ก่อนน้ำตาลนี่จะเป็นคนแกล้งโชกุนจะเป็นคนไล่โชกุน น้ำตาลนี่จะเป็นคนตบโชกุนตลอดเลย <laughs> ตอนนี้กลายเป็นโชกุนวิ่งไล่น้ำตาล <laughs> กลับกันเหรอลูกแต่ก่อนหนูตบโชกุนตลอดเลยเหรอลูกแต่หนูเป็นเจ๊ตบเลยแต่ก่อนนี่เนี่ยดังอยู่ในเพจอ่ะเพจหนูอ่ะเป็นเจ๊ตบนี่วนเวียนวนเวียนเฝ้าอยู่นี่ครับไม่ไปไหนครับ วนเวียนเวียนเฝ้าเขาอยู่นี่แหละนี่ แต่ก่อนนี่เป็นเจ๊ตบ เดี๋ยวนี้กลายเป็นว่าโชกุนตบนี่เห็นไหมอยู่บ้านเราได้กินอิ่มเลยไหมลูก ได้กินอิ่มนอนหลับเนี่ยกลางคืนแม่จะใส่ มุ้งลวดให้ตรงนี้ยุงก็จะไม่กัดนะ เดี๋ยวกลางคืนแม่ใส่มุ้งลวดให้ลูกนะมีกระทรายแมวด้วยมีน้ำกินด้วยเห็นไหม มีทุกอย่างเลยนะลูกนะมีอาหารเปียกอาหารเม็ดให้กินพร้อมเลยนะลูกนะ อยู่นี่นะลูกนะคนเก่งของแม่นะ อยู่บ้านเรานะคะ นะอยู่นี่นะลูก ปอนสงสัย ปอนสงสัยเหรอลูกฮะ สงสัยเหรอลูกนี่น้ำตาลน้ำตาลเจ้าของห้องเก่าไงลูก น้ำตาลเจ้าของห้องเก่าที่ตอนหนูยังไม่มาไงลูกพอหนูมาแล้วปองปอนเลยหนีเลยลูก เอ้ยพอหนูมาแล้วน้ำตาลยังหนีเลยลูก พองปอนมาน้ำตาลหนีเลยใช่ไหมลูกมันเก่งของแม่ อยู่ในนี้นะลูกนะ อยู่นี่ก่อนนะลูกนะกลางคืนไม่จะเข้ากรงใหญ่นะลูกนะ กลางวันนอนเล่นอยู่ตรงนี้นะลูกนะนี่ก็ใหญ่มากเลยนะคะลูกเนี่ยนี่ใหญ่มากนะลูกนะ มีที่นอนให้หนูด้วยเนี่ยเห็นไหมออกไปโชกุนก็แกล้งเห็นไหมลูก เนี่ยอ้วนปุ๊กแล้วหนูอ่ะ น้ำหกลูกน้ำหกมาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้มา ทางนี้ค่ะลูก นอนสิลูกนี่ที่นอนเห็นไหมทำที่นอนเละเทะเลย นอนสิลูก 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 นอนเล่นบ้านเราอะลูกไม่ต้องไปไหนลูกอยู่บ้านเรา อยู่บ้านเรานะลูกนะ อยู่บ้านเรานอนสบายนะคะลูก ดูเขาดูเขาดูเขา ดูเขา ดูเขาจะเปิดประตูเองแล้วเขาจะเปิดประตูเอง เขาจะเปิดประตูเอง เขาจะเปิดประตูเองดูดู น้ำตาลนี่ก็เป็นแมวที่คนเอามาปล่อยหน้าบ้านแม่เกียงนะคะเนี่ยมาตั้งแต่อายุประมาณ2 เดือนกว่าๆหรือ3 เดือนประมาณนี้แหละนะ แม่เกียงเห็นพี่โชคเขาจะเงื้อคอดูอะไรนะอยู่หน้าบ้านแม่เกียงเปิดต้นไม้ออกมาดูน้องนั่งนิ่งเลยแล้วก็ให้แม่อุ้มเข้าบ้านแม่ก็เลี้ยงคู่กับโชกุนมานะนี่นอนแล้วเลี้ยงคู่กับโชกุนมา นี่ กับโชกุนกับทาโร่เลี้ยงรวมกันเอาไปมาพอทาโร่มาก็ เขาก็พอโชกุนมาเขาก็รำคาญโชกุนเขาก็เลยออกนอกบ้านเลยแต่ก่อนเขาอยู่กับทาโร่ตลอด แต่พอ พอโชกุนมา น้ำตาลเขาก็เลยรำคาญโชกุนเขาเลยออกนอกบ้านแล้วเขาไม่ยอมเข้าอีกเลยเขาได้แค่วิ่งเล่นวิ่งเล่นอยู่หน้าบ้านแค่นี้เขาไม่ไปไหนไกลเนาะแต่แม่ก็ไม่อยากให้ไปอีกแล้วเพราะว่าไม่เห็นว่าน้องไปบ้านหมาดุแม่เลยกลัว ว่าหมาทำร้ายน้องเนาะพอน้องออกมาไม่ทันเนาะ อยู่นี่นะคะลูกคนเก่ง เอาเข้าไป เจ้าของบ้าน โอ้ กว่าจะพลิกตัวได้โอ้ยกว่าจะพลิกตัวได้โอ้ยโอ้ย กว่าจะพลิกตัวได้ หนูเฝ้าน้ำตาลหน่อยลูก หนูเฝ้าน้ำตาลหน่อยครับลูกโอ้ หนูเฝ้าน้ำตาล เฝ้าน้ำตาลหน่อยครับลูก เฝ้าน้ำตาลนะอย่าให้น้ำตาลไปไหนนะน้ำตาลอย่าไปไหนอยู่บ้านเรา น้ำตาลอยู่บ้านเรานะอย่าไปไหนนะ